โอ้ยนาเมืองเอ๋ยเมืองเมืองสยามไทยแลนด์กว้างองค์ในหลวงได้ของไทยเนียน สู่สวรรคาลัยเสด็จไปหนีจากแล้วคนไทยห้อง กองน้ำตา อะไรเด้งอ่อน ไปน้อย อ่อน ลานะ มาบัดนี้ว่าโอดอแม่น้อง พาประมุขของเมืองพาประมุขของบ้านบุตรโคนาต้นไม้ใหญ่แนว ของชาวไทยทั่วอาให้เย็นช่ำทั่วพาพาย มิ่งควรชาวประเทศใหญ่เสด็จสู่สวรรคต ของชาวไทยทั้งหมดขอแผ่นดินของถวยลาอ่างองค์พระเหนือหัวฟ้าพระบิดาล้นกะมอม ผู้หลอมรวมใจพี่น้องให้เหนียวแน่นหนึ่งเดียวเจ็ดสิบปีลูกสาวเหี่ยวทรงครองราชเป็นกษัตริย์พุ่นแล้วศาสนาว่าวัดพุทธชนชาวเสืออามโบสถ์คริสต์เยซูเอื้อพระมาลีสีทรง มัสยิดงดสู่ทรงบนพวยลาอ่อนขมา พระประมุขหนอฟัง โอ้ยอยู่ในแผ่นดินเดียวกันนี้บ่ให้มีผิดเพียงสิแอนเอียงพอดี อยู่ในธรณีพื้นเดียวกันได้ของของพระบวรของพี่น้องเจริญเก่านั้นอยู่มา ข้าวในองค์นอฟ้าเสด็จจากเขาไปพุ่นแล้วสู่สวรรคาลัย แห่งบนดอกถึงฟ้าอามตามกาลเวลาแท้นั้นของกฎธรรมศาสตร์แต่งคนไทยหักคนไทยแพงคือดวงตาอยู่เบาใบหน้าพวกงูเฮาละแล้ว บ่มีไผสิเบาสามารถกราบอัญเชิญกับคุณแล้ว ตามพระชนพรรษาทรงอยู่มาเกือบพอลอยรวมกันถึงแปดสิบเก้าพรรษาเต็มโลกสาโอ้ยเดนนอเจ็ดสิบปีของลาดได้โลกานี้นั่นหนึ่งเดียว ทรงของลาดโยนั้นทรงเป็นมิ่งควรจิตคุณแล้ว พาทรงงานทรงคิดราชทานนั้นหลายเรื่องดูแลเมืองดูแลบ้านมีโครงการนั้นต่างต่างองค์กษัตริย์ผู้สร้างบ่มีใดนั้นอยู่สวรรค์ จนเศร้าโลกได้เบาแผ่นดินลั่นสะเทือนถึงพุ่นแล้ว ใส่เลื่องเลื่องไปหมดแผ่กระจายดอกเงากูอ่อง โครงการหลวงมีหลายล้นประชาชนสุยายอมมาโอ้ย โอ้ย โอ้ย โยถวายอ่อนน้อมเพียงพร้อมว่าแต่ดีแผ่นดินไทยมองนี้ทุกกระเบียดตารางเม็ดพุ่นแล้ว ทรงเสด็จถึงใส่หูเจริญนั้นถึงนั้น พระบาทาวางลงขันบันไดสูงต่ำความเป็นธรรมเกิดขึ้นบันไดนั้นดอกแน่นอนมา ทรงซอยหนาวซอยหอนประชาชาติสุขทุกคนแล้ว ราชทานความสุขให้แผ่นดินถึงทุกอามพายุวาเนื้อเก่าสยามเฮานั้นทรงซอยสารเจ้าของ บ้านใหญ่เมืองน้อยน้อยดอยลำต่ำสูงทรงพระไทยมาดม่วง อ๋อยได้ทรงคิดโครงการราชทานฝนหลวงให้ล่อนลงล้อมเลี้ยงเศรษฐกิจพ่อเพียงทรงคิดเอานั้นมาใส่ให้คนไทยได้มีอยู่มีกินเห็นฟองหูของแท้สง่างาม โค้งกัดปลาลักน้ำน้ำลักปลาเสมอกันทรงขยันอดทน บ่ว่าเหนือหรือไกลเองบอนดินสั้นพังลงใดหรือดินเป็นคอยตะลิง ทรงปลูกหญ้าแฝกไว้กันดินเย่เปื่อยสลายตาบ้านนอกขอคายอยู่ในป่าในดอนเกาะทะเลภูเขาพวกหมู่เฮาก็เคย จัดโครงการลงไปสู่ความกันดานตานไว้โยนาเสพันกว่าเด้อไผกะหูโครงการในราชทาน การเกษตรโซดานเลี้ยงหรือปลูกเห็นผล ประชาชนเย็นใจสิทั่วไทยเด้อ ให้เห็นหู พระมหากษัตริย์สู่ทรงปกป้องได้สู่ปอง ห้อยไพ่ถึงญาติพี่น้องกะทรงปองซอยปองมาตั้งข้าวไทยได้ห้อง อ๋อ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  อ๋อ โอ้ เหลือบัดนี้มาถึงเข้าไทยในห้องมาถึงกองน้ำตาไหล คือสิบสามตุลาคมระวางไปฝนย้อยเศร้าพระศกอีก่อนน้อยไปจนถึงท่านผู้ใหญ่ปีพ่อสอคือหาเก้าบัดยามคอยดอกบายแรง โทรทัศน์ประกาศแจ้งวิทยุกระจายเสียงพูนแล้ว โพเสโพไสเอียงเอียงลงบอกคือจี ป่าชาเชน้ำตาย้อย เป็ดย้อยย้อยย้อยไปทวง อ่อน แม่คำเอ๋ย พอคำเอ๋ยข่าวพระเจ้าอยู่หัว ลาดสวังประกาศแจ้งให้ไทยหูนั้นทั่วกัน คนไทยเกิดสะบัน ได้ดาวสันกันหมด อ่อน เมืองสยามนั้นลันทดขัดวานเอาก็คือหอ่อนไผ่พวมลำหรือพวมฟ้อนพวมสินอนก็ได้นางงาน เสียงของพวมดังดังกะเศร้าหยุดพักไว้มาเฮให้เม่นใส่กัน เสียงแค้นดังอยู่จันจัง โอ้ย อยู่ทางฝ่ายแดนอีสานที่แล้ว พวมจากงานก็เลยหยุดคู่สุแนวน้องเศร้าไว้เองจัดงานหัวกลายเป็นให้วันตำรวจของเมืองไทยก็หยุดไว้น้ำตา ลัง ใจพังลงงอดคุ้มครองเสียงกองนั้นบ่ดัง พากันหยุดจังพังพากันนั่งน้ำตาไหล ไผโตไผกะน้องดองกองลิ้นดอกลง ย่ออ่อย วงการบันเทิงถอยกับวงการพวกอื่นเอื่นพากันให้สะอึกพากันให้สะอึนแต่คืนนั้นหลังน้ำตาละแล้ว พระเหนือหัวนอฟ้าเสด็จโซโนสวรรคตพุ่นแล้ว โหลดว่ามีภัยอดบ่ดำตานั้นเอาไว้ คนเมืองไทยก็เลยหูการสูญเสียครั้งยิ่ง ใหญ่ โอ้ย ประวัติศาสตร์โนจารึกไว้หลังแท้พุทธกาลพระประมุขของนอเมืองพระประมุขของนอบ้านพระองค์ทานคือเสาหลักเขาแล้ว ไทยมีความจงรักภักดีแต่นานสาอางเสด็จสวงสวรรค์ฟ้าข้าไล นั่นไก่ห่างนามโอ้ย โอ้ย โอ้ย นาน เมืองไทยแลนด์โนสำหางพระองค์ว่างดอกปล่อยไป เฮ็ดจังใดกะบ่ได้ธรรมชาติพาเสด็จโซสวรรคาลัย พวกหมู่ไทยน้ำตาย้อยเหลือตะลอยพระหัตถ์ไว้ ลอยบาทาพ่อได้กราบตาบสัวน้ำยังบ่สิ้นจนดินฟ้า เสียมสาตายอะไรเด้อ นาง